สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็มาเดินเนาะ ไม่ใช่มาเดินทาง ไม่ใช่เดินทางเนาะ เดินไปดูบ่อปลานะครับ FC ที่น้องไอเดียกับคุณภูธรเนาะ เห็นปลา แต่ไม่รู้จะเอาวิธีไหนนะครับ FC เพราะว่าเป็นปลาเขา ไม่รู้น้องไอเดียกับน้องแอมอยู่ที่ไหนนะครับ โน่นโน่นเห็นแล้ว โอ้ กำลังหาปลาไหลอยู่ครับ FC ไปดูกันนะครับ อยู่ที่เดิมเนาะ ต้อง นี่ครับ ชมบรรยากาศเนาะครับ FC รอบๆสวนยางเนาะ นี่ครับ น้ำทำไมมันแรงอย่างนี้ ไปดูครับ FC ว่าน้องไอเดียจะทำอะไรอยู่ มาดูปลากันนะครับ FC เดี๋ยวนะครับ ลงก่อน ครับ ไป โอ้ ปลาตรงสระนี้มันเยอะนะครับ FC จะเป็นพวกปลาตะเพียนเนาะ นี่ครับ ผักบุ้งก็สวยเนาะ ผักบุ้งอยู่ที่บ้านก็มีครับ FC ก็พา FC มาดูน้องไอเดียกับแอมนะครับ FC เขาทำอะไรกัน ปลาอยู่ตรงสระนี่ครับ FC มันบวดยุบยับยุบยับยุบยับอยู่ มีปลาช่อนแล้วเนาะ นี่ครับ เฮ้ย เมื่อวานนี้ครับ เห็นปลาช่อนตัวใหญ่มากครับ อยู่ตรงนี้นะ ตรงสระตรงนี้นะ ปลาช่อนตัวใหญ่มาก เกือบ 2 โลเนาะ โลกว่าๆ ก็นะครับ จะอยู่ตรงโน้นนะครับ FC เมื่อวานนี้เห็นอยู่ตรงนี้ เห็นมันกระโดด นี่ครับ มาครับ FC มาดูน้องไอเดียกับแอมนะครับ มาหาปลาไหล ได้แล้วหนึ่งตัว ก็ตะกี้เอาตรงไหนลูก ปลาไหลเอาตรงไหน โอ้ ตรงนั้น ปลาครับ FC ก็นั่งเล่นอยู่นะครับ FC เล่นตมไปด้วย <laughs>
นี่เป็นคือบักอันนั้นนะ ก็คือว่า อันนั้นนะ เดี๋ยวกูขอคุยก่อน
นี่ ตมตรงนี้ลึก ลึกมากนะครับ FC อยู่ที่เดิมเนาะ ก็ไม่รู้จะไปถ่ายอะไรนะครับ FC ก็เห็นเด็กๆลงมาเล่นน้ำ ลงมาหาปลาไหลก็ลงเลย ลงมาดูนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ หยอกกันเล่นนะครับ FC เด็กๆ ตามภาษาเด็กๆเนาะ อุ้ย อุ้ย อยากล้มนะ โอ้ นั่งตรงไหนก็แดดนะครับ FC ร้อนก็ร้อน เอา
ตรงนี้รีดน้ำมันเริ่มตั้งหลายนะ
ไม่รู้แหละ แล้วแต่จะวิทย์ขึ้น ถ้าไม่ใช้คุก็มันขึ้นไม่ได้นะ นะครับ ก็ไป ก็ไม่ได้ไปกับช่างพงเนาะ เพราะว่า อยู่ทางบ้านก็
เอ้ย
ยากนะครับ FC ไม่ได้ไปด้วย นะครับ ไม่รู้ว่าได้ปลาอะไร ปลาเล็ก ก็เมื่อคืนนี้ช่างพงก็ชวนอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ไปเนาะ
ตรงนี้ เบิ่งค่อยๆ ปลาเคยที่นี่นะ เขาโยนให้เมื่อกี้ ปลาเถอะ
ก็ ส่วนช่างพงก็เดินทางถึงแล้ว ผมก็ไม่ได้ไป เพราะว่า งานทางบ้านมันเยอะเนาะ FC เนาะ นะครับ ต้อง FC คงจะรู้เนาะ ว่าทำไมผมไม่ได้ไป งานอยู่ทางบ้านเยอะ ก็ไม่รู้
แล้วมันก็มี
จะไปทางไหนนะครับ FC ไหนจะปลูกมัน ไหนจะขึ้นสวนเนาะ ก็ขอโทษ FC นะครับ FC แดดก็ร้อนวันนี้ เมื่อวานนี้ก็ไปหาเห็ดนะครับ FC ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันแดดเยอะเกินไป มันร้อน มันแดดร้อนเนาะ เห็ดก็ไม่ออกนะครับ FC ได้ประมาณสักเจ็ดแปดดอก
ยังมีน้ำเริ่มลดแล้ว
ลดแล้วก็วิดเนาะ
นี่ครับ ก็ส่วนน้อง ส่วนหลานๆ ก็เล่นน้ำอยู่นะครับ FC ทางไอเดียแอม เล่น ไม่ใช่เล่นน้ำเนาะ เล่นโคลนเนาะ นี่ครับ ดูครับ เดินนี่ ใกล้จะถึงกลางขานู่นครับ FC นู่น ดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายก็เลยมาถ่ายเด็กๆ เล่นโคลนดีกว่าครับ FC ก็ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ